เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel HeadBusy
วันนี้เราก็ยังอยู่กันในช่วงของ Troll Face หน้าหลอนกันอีกเช่นเคยใช่ไหมล่ะ
ลุงแย่งพูดได้ไง
ลุงแย่งพูดได้ไงเนี่ย
เนี่ย
ฉันแย่งกันทุกคลิปนะ
อยากจะบอกทุกคนช่วงนี้อย่างหนึ่งนะครับว่าช่วงนี้นั้นมี Troll Face Pack อัปเดตมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับน่าสนุกจังเลยนะบรสิทธิ์คุงเรามี Troll Face รีวิวเยอะไปหมดเลยดีใจใช่ไหมครับคุณลุง
ดีใจก็ได้
และวันนี้เราได้คัดตัวน่าสนใจมาทุกคนดูกันอีกเช่นเคยนะครับรับรองว่าสะใจแน่นอนนี่มันอะไรกันเนี่ยบรสิทธิ์คุงเห็นนายถือตะหลิวทองมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
นายพูดอังกฤษได้ไหมเจ้าหัวลุง
ได้นิดหน่อย
ยางสีทอง
Golden
ตะหลิวล่ะ
Spatula อย่าบอกนะว่าคลิปนี้เรามี Golden Spatula เซตใหม่ล่าสุด
Golden Spatula
Cyber City มาแล้ว ดาวน์โหลดเซตใหม่ล่าสุดของ Golden Spatula ได้เลยตอนนี้ เซตนี้มาพร้อมกับ mechanic ใหม่ล่าสุด Hack เตรียมพร้อมรับมือกับสงครามเศรษฐกิจสุดเข้มข้น กลยุทธ์สุดล้ำและประสบการณ์ไซเบอร์พังแบบจัดเต็ม ระวังให้ดีเหล่าแฮกเกอร์กำลังแทรกซึมผ่านทุกช่องว่างของระบบ และการแข่งขันกำลังเข้าสู่การโจมตีทางดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ เมื่อสายฝนปกคลุมเมืองในเงามืด แสงนีออนส่องผ่านม่านหมอกอนิมาสคอตบูบอทและเอ็กโซเทคปรากฏตัวในฐานะเผ่าใหม่สุดแกร่ง พร้อมนำทีมของคุณฝ่าความโกลาหลแห่งไซเบอร์ซิตี้ ใช้พลังของพวกเขาให้เต็มที่แล้วทะยานสู่ชัยชนะ ดาบกริบผ่านเงามืด เมื่อแชมเปี้ยนระดับสูงอย่างซามิราและการเรนเข้าร่วมการต่อสู้ การมาถึงของพวกเขาเปิดโอกาสให้กับกลยุทธ์ใหม่ๆ และความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ควบคุมการต่อสู้และก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของไซเบอร์ซิตี้ เตรียมพบกับกิจกรรมสุดพิเศษวันที่ 15 เมษายน ถึง 6 พฤษภาคมเท่านั้น พร้อมรับของรางวัลมากมาย อาทิเช่น Water Festival เซราฟิน Supreme Little ชิวาน่า Supreme Little เกวน Supreme Little จันดา และรางวัลพิเศษอีกมากมาย ซื้อของฟรีที่ตลาดสาดน้ำ refresh rack เพื่อเปิดเผยรางวัลเซอร์ไพรส์แบบสุ่ม รางวัลที่ต้องการสามารถรับได้ฟรี Refresh Rack เมื่อกิจกรรมเริ่มต้นเข้าสู่ระบบทุกวันเพื่อรับโอกาส refresh 30 ครั้งโดยอัตโนมัติ ทุกครั้งที่ refresh จะใช้ 1 โอกาส และแต่ละ rack จะ refresh แยกกัน อย่าลืมลองโชคทุกวันนะทุกคน รางวัลที่การันตีสะสมการ refresh 120 ครั้งเพื่อรับรางวัลพิเศษ Water Festival เซราฟินเข้าสู่ระบบและเล่น 1 แมตช์ในวันที่ 19 เมษายน เพื่อรับโอกาส refresh 120 ครั้งทันที อันนี้ห้ามพลาด การรับรางวัลฟรี หลังจาก refresh รางวัลที่ต้องการแล้วใช้โอกาสรับรางวัลฟรี เพื่อรับรางวัลที่แสดงโดยตรง การทำภารกิจประจำวันจะเพิ่มโอกาสรับรางวัลฟรีให้คุณ ทุกครั้งที่ refresh จะมีโอกาสเปิดเผยรางวัลสุ่มจากโหมด Critical Premium หรือ Refine รางวัลที่เกินขีดจำกัดของกระเป๋าจะไม่ปรากฏ กิจกรรมนี้มีจำกัดเวลา รางวัลไม่สามารถรับได้หลังจากกิจกรรมนี้สิ้นสุดแล้ว เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าแล้วรีบดาวน์โหลด Golden Spatula จากลิงก์ใต้คลิปแล้วไปรับรางวัลกันได้เลย Golden Spatula คือเกม Auto Chess ที่สนุกที่สุดในตลาดตอนนี้ แถมยังฟรีอีกด้วย
แน่นอน
เกมเล่นง่ายสามารถเข้าใจพื้นฐานได้หลังจากเล่นไม่กี่เกมพร้อมยังมีความหลากหลายในการเล่นเกม โดยมีหลายกลยุทธ์ที่สามารถผสมผสานกันได้อย่างอิสระ สามารถดาวน์โหลด Golden Spatula ได้แล้วทั้งบน Android และ iOS จากลิงก์ด้านใต้วิดีโอ แล้วเจอกันในเกม Golden Spatula เอาละขอประเดิมแพ็คใหม่สักตัวหนึ่งละกันนะ
โกลเด้นฟาทูล่า เอาเลยเหรอ
เอาสิ Black Hole ว้าวดูรูปภาพนี่สิมันช่างน่าสนใจสุดๆไปเลยแล้วนะ
โอ้แบ็คโฮอย่างนั้นเหรอหลานเอ้ยหวังว่าลุงจะไม่โดนดูดเข้าไปหรอกนะ
ไม่ต้องห่วงนะครับลุง Troll Face ก็คือ Troll Face อยู่ดีนั่นแหละนะ ลองมาดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าแพ็ค The Easter Troll Pack เนี่ย มันจะอลังการขนาดไหน มา1 2 3
เฮ้ย
ว้าว
สุดยอดกุลุงปรสิตคุงดูเหมือนว่าเจ้านี่จะคุณภาพน่าดูเลยนะเนี่ย เวลาเรารีวิว Troll Face แต่ละตัวนะทุกคนครับ เราจะรีวิวเอฟเฟกต์การตีแล้วก็เอฟเฟกต์การตายถูกต้องไหมปรสิตคุง
อาหารใจ
แต่ว่าตอนนี้ผมค้นพบแล้วว่าเราขาดรีวิวไปอย่างหนึ่งครับทุกคน
เอ๊ะ
นั่นก็คือเอฟเฟกต์การเดินนะครับทุกคน นายสิงเจ้านั่นได้ใช่ไหมปรสิตคุง งั้นงานสิงเจ้า Troll Face ก็ไม่ใช่งานหนักเกินไปสำหรับนายสินะปรสิตคุง
ไม่รู้จะสิงได้หรือเปล่า
อย่าเรื่องเยอะนะอย่าเรื่องเยอะนะไปสิงเดี๋ยวนี้เลยฝากด้วยนะปรสิตคุง
สิงได้จริงๆด้วยแฮะ
โอเคทีนี้ฝากด้วยไฟการเดินหน่อยนะ
รู้แล้วล่ะนะ อาชีพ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  เท่านี้พอหรือยังเจ้าหัวลุง
โอเคกลับมาได้แล้วปรสิตคุงไม่ยากใช่ไหมล่ะ
พอได้อยู่อะ
เอาล่ะต่อไปเพราะฉะนั้น
เงอ
ฝากด้วยนะครับคุณลุงโอ้ ปาดเป็นเลเซอร์ที่ค่อนข้างอลังการนะทุกคนครับออกมาจากปาก Black Hole ตัวนี้ด้วย
ง่าย
มากลับมานะลุง ว่าดึงกลับมาไม่ถึงแฮะ แม่แพ็คนี้เนี่ยอลังการจริงๆเลยนะปรสิตคุง
จริงด้วย
อยากเห็นแล้วสิว่าเอฟเฟกต์การตายของเจ้า Black Hole เนี่ยมันจะอลังการขนาดไหนนะเอาแล้วทุกคนมาดูเอฟเฟกต์การตายของเจ้า Black Hole ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้มีเลือดอยู่ที่34 ล้านนะครับโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะมาดูกันดีกว่าว่าเจ้านี่จะตายยังไง1 2 3เฮ้ย เจ้านั่นมาโดนดูดกลับไปใน Black Hole แล้วปรสิตคุง
ยอดไปเลย
ปาดนานๆจะเจอของคุณภาพนะปรสิตคุง
ใช่ใช่
เรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะปรสิตคุง
ไปเลย
ยังไม่ช่วยลุงอีกไอ้หลานชั่ว
Endless World โลกที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ว้าวแค่ชื่อก็ดูน่าสนใจสุดๆไปเลยแฮะปรสิตคุง
ขอให้ไม่รุนแรงแล้วกันนะตัวนี้
เจ้านี่มีประวัติไหมเจ้าหัวยุง
อะเหมือนจะมีด้วยแฮะ
ว้าว
เดี๋ยวเราไปดูประวัติของเจ้าตัวนี้กันดีกว่าครับทุกคนครับว่าทำไมโลกนี้ถึงไม่มีที่สิ้นสุด
ขอท่าโจมตีเบาๆก็พอนะ
step ที่ 1
One life as usual.
ใช้ชีวิตตามปกติ
Step
step ที่ 2 ได้ยินเสียง
2, you will hear an unusual sound.
แปลกประหลาด
Step 3, detect danger.
step ที่ 3 รับรู้ได้ถึงอันตรายอย่าง
Escape to the basement now.
สุดขีดและวิ่งหนีไปที่ห้องใต้ดินโอ้โหมันตื่นตัวดีเว้ยนั่นโอ้โหโอ้โหห้องใต้ดินโคตรน่ากลัว
อุ้ยมีผีแน่ๆ
อุ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย
Step 4, let's go see what happened outside.
step ที่ 4 รีบไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอก
Step 5, it looks like
step ที่ 5ดูเหมือนว่าจะมีระเบิดทิ้งลงมาใส่บ้านของเจ้า troll ตัวนี้ step ที่ 6แน่ใจแล้วว่ามีการต่อสู้เกิดขึ้นที่พื้นที่นี้ นั่นโอ้โห เอาเราเจอทหารด้วยว่ะ
Hey!
เฮ้ย
What's happening now?
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
Receive this.
รับนี่ไปสิ
Shoot at the enemy.
ยิงศัตรูเดี๋ยวนี้เลย อ่ะ เข้าร่วมการต่อสู้แบบงงๆนะ step ที่ 7ตรวจพบศัตรู
Step 7, discover the enemy.
โอ้โห
Step 7, you will be killed.
อ่ะ เรียบร้อย step ที่ 7คุณถูกฆ่าโอ้โหเรียบร้อยเลย อะไรวะเนี่ย
Step 8, you swear to take them.
step ที่ 8คุณสาบานว่าจะต้องแก้แค้นพวกมันให้ได้เอ้ย โอ้โห เอ้ย
Step 10, sky.
step ที่ 10บินไปบนท้องฟ้า มันกลายเป็นอะไรไปแล้ววะ
Step 11, let's search the universe.
เนี่ย step ที่ 11บินออกไปบนจักรวาล
Step 2, let's destroy Jupiter.
step 12ทำลายดาวพฤหัส
Step 13, leave the space.
step 13ออกจากอวกาศโอ้อะไรวะเนี่ย
Step prey on the multiverse.
step 14ออกล่าเหยื่อใน multiverse เรียกว่าทุกจักรวาลเลยนะ อาเฮือก step 15เหมือนกับว่า troll ตัวนี้มันกินโลกคู่ขนานหรือว่าทุกอย่างในทุก multiverse ทุกอย่างไปในตัวมันครับ step 16แล้วก็เจอ ทุกสิ่งที่มันจะกินได้ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นจักรวาลสุดท้ายนะทุกคน แบบรวมทุกอย่างเลยไอ้นี่มันใหญ่กว่าอวกาศใหญ่กว่าทุกสิ่งไปแล้วครับแล้วก็เกิด กลายเป็นเจ้าตัวนี้ เรียบร้อยโอ้โห ทุกสิ่งหายไปทั้งหมดและสร้างโลกใบใหม่ทำไมมันโหดจังวะ step 18แต่มีเงื่อนไข step 19สร้างโลกที่ไม่มีจุดสิ้นสุดนั่นหมายความว่าต้องกินไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 15 กรกฎาคม คศ 2022 โห นั่นหมายความว่าโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้อาจจะเป็นโลกที่เจ้าโทตัวนี้สร้างขึ้นมาใหม่อย่างนั้นเหรอบรสิทธิ์คุง
เป็นไปได้นะเนี่ย
บอกว่าขอเบาๆเอาซะอลังการเลยโว้ย
อลังการขนาดนี้ไหนลองเรียกเขามาดูหน่อยสิกับ Endless World 1 2 3นี่โอ้โห
ช่วยแพงไปทางอื่นหน่อยได้ไหมหลาน
ชัดเลยครับคุณลุงปรสิตคุงว่าเจ้านี่กำลังกลืนกินโลกใบนี้อีกแน่ๆเลยนี่แหละเจ้า Troll Face ที่กลืนกินทุกอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยจาก Troll Face ที่นั่งชิวๆอยู่ในบ้านแท้ๆอยู่ๆก็เกิดอะไรขึ้นกับบ้านตัวเองก็ไม่รู้แถมยังถูกฆ่าแล้วกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ที่กลืนกินทุกจักรวาลได้ในตัวเฉยเลย
ปรสิตไม่สิงนะตัวเนี่ย
ส่วนลุงก็
โอ้โห อุ้ยโอ้โหเดี๋ยว นอกจากมันจะยิงเลเซอร์ที่ปากแล้วมันยังมีอะไรแบบแวบๆวับๆอยู่ด้วยพัด
เราทำไมไม่ให้เจ้าปรสิตกรุงสิงด้วยเอฟเฟกต์การเดินบ้างละหลานเอ้ย
พอดีว่าเจ้าตัวนี้ดูก็รู้แล้วล่ะครับคุณลุงว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์การเดินแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะกลืนกินโลกของเราเราต้องรีบจัดการมันก่อนดีกว่านะปรสิตคุงคุณลุง
จะทำอะไรก็รีบทำ
จ๋า เอ้ยอุ้ย ว้าว เมื่อกี้นายเห็นอะไรหรือเปล่าปรสิตคุง
เห็นสิก่อนตายเจ้านั่นดูเพี้ยนเพี้ยนเบี้ยวเบี้ยวด้วย
เอาซะหมดความน่ากลัวเลย โท กู๊ดไนท์อุ้ย
โอ้ ย
ถ้าเราจะเรียก Troll Face ตัวนี้ว่าหน้าตาโคตรน่ากลัวเลยก็ไม่เกินไปนะปรสิตคุง
ยังกับหนังผีแหละ
อะตัวนี้มีประวัติด้วยเหรอปรสิตคุง
เจ้า Troll Face หน้าตาเหมือนผีเนี่ยนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปดูประวัติของไอ้เจ้า Troll Face ที่ชื่อว่ากู๊ดไนท์นี่กันเลยดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะหลอนขนาดไหน step ที่ 1 Enjoy กับช่วงเวลาในตอนกลางคืนของคุณ มูทำไมภาพมันเหมือนวิดีโอเก่าเลยนะ step ที่ 2 นอนหลับฝันดี แต่ step ที่ 3 หายใจไม่ออกเฮ้ยโอ้โห อะไรน่ะ ภาพแบบโอ้โห อะไรเนี่ย มันฝันร้ายเหรอหรือมันไม่ดิ นี่มัน หน้า Troll Face อุดนั่น โผล่มาแล้ว Good Night Incident เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2012 โอ้โห อ้าว จบดื้อๆอย่างนี้เลยนะปรสิตคุง
เจ้านี้น่าจะประวัติสั้นที่สุดเท่าที่นายเคยรีวิวมาเลยก็ได้นะเจ้าหัวยุง
มันสั้นเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
บางทีเจ้า Troll Face ตัวนี้อาจจะมาเข้าฝันเจ้า Troll Face อีกตัวก็ได้นะ
แบบฝันร้ายอย่างนี้น่ะเหรอไม่มีตัวตนอะไรอย่างนั้นเลยอะนะ
ใช่ฝันเฉยๆเลย
มันเป็น incident ได้ด้วยเหรอวะเนี่ยแต่ใครสนกันในเมื่อตัวตนมันมาอยู่ตรงนี้แล้วกับ Troll Face Good Night จัดมาอุ้ย โอ้ ดูดีๆสิครับทุกคนนั่นท้องฟ้านั้นมันเปลี่ยนไปเหมือนกับว่าพวกเรากำลังอยู่ในความฝันนั้นมืดมิดยังไงอย่างนั้นเลยอะ
เจ้าโชตัวนี้มันไม่ได้แปรงฟันเหรอเจ้าหัวยุงฟันเหลืองเชียว
อย่าไปขัดเขาสิปรสิตคุง ดูหน้าตามันสิครับทุกคนมันเป็นหน้า Troll Face ที่มีดวงตาแล้วก็ฟันขาวจั๊วเลยว่ะอะรู้สึกมันคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้แฮะ เจ้าหมอนี่นี่เอง
มันใช่เลย เอาแล้วเราคงจะได้ดูเอฟเฟกต์การเดินสินะหลานเอ้ย แล้วเอฟเฟกต์การเดินหายไปไหนละโว้ย
เฮ้ย มันโจมตีไกลกว่าที่เราคิด
สมน้ำหน้า
ไม่ได้สีหลอดเหมือนเดิม
โอ้โหในปากมันยังมีตากับปากซ้อนอยู่อีกอันหนึ่งนะทุกคนครับ
หรือพูดยังไงว่าตัดแต่ดื้อๆเลย
อย่าทำเสียอารมณ์สิปรสิตคุงหยุดยิ้มได้แล้วจะโทรฝันดี เราจะออกจากฝันเดี๋ยวนี้ล่ะอย่าหลับตาหลับตาหน้าหายโอ้โห
ว้าว
หุย
ว้าว
เจ๋งดีแฮะตัวนี้
ถึงแม้จะประวัติสั้นนิดเดียวก็เถอะนะ
รอสักทีนะเรา
เอาละก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HeadBusy ด้วยนะ
ได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ
ว่ายังมีอีกหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้โหดูคุณลุงระแวงหน้าระแวงหลังแล้วล่ะปรสิตคุง
ก่อนอื่นเลยนายลงจากตัวแม่สิทธิ์คุงก่อนได้ไหมเนี่ยหนักจะแย่อยู่แล้ว
โอ้ขี้บนชะมัดเลยนายเนี่ยเอาแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ไว้เจอกันนะ
คงไม่มีตัวอื่นอีกแล้วใช่ไหมหลานเอ้ย
มีอีกเพียบเลยครับลุงคลิปหน้านั่นแหละ
ชิต